บทที่ 64 สรณะที่แท้ อาจารย์ชิดลงไปแล้วท่านพระครูจึงถามนายสมชายว่า เป็นไงเธอรู้สึกเครียดบ้างไหม ผมไม่กล้าเครียดหรอกครับหลวงพ่อผมกลัวมะเร็งเต้านมเล่นงานผม ชายหนุ่มตอบอย่างคนรักตัวกลัวตาย เรื่องนั้นเธอไม่ต้องกลัวหรอกรับรองว่าไม่เป็น ท่านเจ้าของกุฏิตอบเพราะผู้ชายหมดโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมและมะเร็งมดลูก แต่เจ้าขุนทองมีสิทธิ์เหมือนกันนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อสังเกตไหมครับว่านมมันใหญ่ขึ้น คำถามนั้นสะดุดใจท่านพระครู ท่านรู้สึกเหมือนกันว่าหน้าอกของหลานชายมันดูผิดหูผิดตาไป มันไปทำยังไงเข้าล่ะ หน้าอกหน้าใจมันถึงผิดปกติอย่างนั้น ผมหลอกถามดูเห็นมันบอกว่าเอามดตะนอยไปต่อย มันว่าถ้าใหญ่มากๆก็จะซื้อยกทรงมาใส่ หลวงพ่ออย่าบอกนะครับว่าผมมาพูดมันเอาผมตายเลย ชายหนุ่มเล่าพลางขอร้อง แปลว่าเธอเอาความลับเจ้าขุนทองมาเปิดเผยนะสิ ท่านพระครูพูดเสียงตำหนิโธ่หลวงพ่อครับผมไม่ได้คิดทรยศเพื่อนนะครับ แต่ที่ทำไปเพราะหวังดีต่อมันผมกลัวมันจะเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ ก็เห็นน้าขำเขาเล่าว่า คนที่เอามดตะนอยมาต่อยลูกอัณฑะยังเป็นมะเร็งตายได้ ศิษย์วัดอ้างเหตุผลที่ต้องเปิดเผยความลับของเพื่อน นั่นเพราะกรรมที่เขาไปหลอกลวงหลวงไว้ต่างหากล่ะหลอกลวงเพื่อจะไม่ต้องเป็นทหารแต่เจ้าขุนทองมันไม่มีกรรมเช่นนั้น ฉันรับรองว่ามันไม่เป็นมะเร็งแน่ เธออย่าห่วงไปเลย ครับถ้าหลวงพ่อยืนยันเช่นนี้ผมก็สบายใจ แล้วหลวงพ่ออย่าเผลอบอกเรื่องนี้มันเข้านะครับไม่งั้นผมถูกมันด่าล้างน้ำแน่เลย ล้างน้ำก็ดีนะสิเธอจะได้สะอาดสะอ้านขึ้น ท่านเริ่มยั่วเพื่อคลายเครียด มันก็คงจะดีหรอกครับถ้าผมเป็นคนชอบอาบน้ำแต่บังเอิญผมเป็นโรคกลัวน้ำครับ ชายหนุ่มว่า ได้ยั่วลูกศิษย์พอหอมปากหอมคอแล้วท่านพระครูจึงให้เขาลงไปล้างรถเพราะจอดไว้หลายวันจนฝุ่นเกาะเต็มไปหมด ถึงไม่ต้องลงไปดูก็รู้ได้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างที่ท่านคิด นายสมชายลงไปแล้วเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงนั่งหลับตาทบทวนข้อความในจดหมายของนายพันเอก ใจความโดยสรุปก็คือ เขาหลงรักครูสาวที่จ้างมาสอนพิเศษให้ลูกที่บ้าน ทั้งหลงรักและหลงไหลถึงขนาดคิดขอหย่ากับภรรยาเพื่อจะแต่งงานกับเธอ เหตุผลที่เขาอ้างกับภรรยาคือตัวเขาเป็นนายพันอีกไม่นานก็จะได้เป็นนายพล และคนเป็นภรรยาก็จะต้องได้ตำแหน่งคุณหญิง แต่ภรรยาของเขาไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้เพราะหล่อนแก่เกินไปทั้งยังมีความรู้แค่มัธยม6ขณะที่ครูสาวจบปริญญาแล้วก็สวยกว่าสาวกว่า ผมอุตส่าห์ร้องห่มร้องไห้เพื่อให้เขาเห็นอกเห็นใจในความรักของผมแต่เขาใจร้ายกับผมมากเพราะนอกจากจะไม่ยอมหย่าแล้วยังไม่สงสารเห็นใจ เขาไม่มีน้ำตาสักหยดเดียวทั้งที่ผมร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือด อย่างนี้แล้วผมจะอยู่กับเขาได้อย่างไรครับหลวงพ่อผมพยายามพูดขอร้องเขาทุกวันเขาก็ไม่ใจอ่อนกระทั่งผมอ่อนใจมาวันนี้เองผมยื่นคำขาดว่าถ้าเขาไม่ยอมหย่าผมจะฆ่าตัวตายเขาก็นิ่งไปพักหนึ่งแล้วบอกผมว่า ตกลงฉันจะยอมหย่าให้เพราะเห็นใจในความรักของคุณ ความรักมันกินได้ส่วนเงินกินไม่ได้ ฉะนั้นฉันจะยอมหย่าให้คุณแต่คุณต้องยกเงินเดือนให้ฉันทั้งหมด หลวงพ่อคิดดูสิครับว่าผมจะทำตามข้อเสนอของเขาได้อย่างไร ถ้าผมให้เงินเดือนเขาหมดผมกับภรรยาคนใหม่จะอยู่ได้หรือ หลวงพ่อช่วยผมหน่อยเถิดครับ ช่วยให้เขาสงสารเห็นใจผมและยอมหย่าโดยไม่เอาเงินเดือนของผม ส่วนลูกผมเลี้ยงได้และแม่ใหม่ของแกก็จะช่วยติววิชาให้โดยไม่ต้องไปเสียเงินให้โรงเรียนกวดวิชา ผมจะรอคำตอบจากหลวงพ่อ ความจริงผมอยากมากราบเรียนถามด้วยตนเองแต่เขาทำให้ผมหมดแรงและหมดหวังจนไม่สามารถขับรถมาได้ หลวงพ่อกรุณาตอบผมโดยด่วนเลยนะครับ จดหมายไม่มีซองเปล่าติดสแตมมาด้วยเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงจัดการหยิบซองมาจ่าหน้าถึงผู้รับตามที่อยู่ตรงหัวกระดาษ เสร็จแล้วจึงลงมือตอบ เขียนที่วัดป่ามะม่วง วันที่5มีนาคมพ.ศ. 2517 เจริญพรท่านผู้พันที่นับถือ อาตมาอ่านจดหมายของผู้พันแล้วรู้สึกสงสารและเห็นใจเป็นที่สุด อย่าเพิ่งดีใจว่าอาตมาจะช่วยให้สมความปรารถนา อาตมาจะช่วยได้อย่างไรในเมื่อสิ่งที่ผู้พันปรารถนานั้นมันไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม คนที่อาตมารู้สึกสงสารและเห็นใจเป็นที่สุดนั้นไม่ใช่ผู้พันหากแต่เป็นภรรยาของผู้พัน ภรรยาคนที่มีความรู้น้อยและถูกสามีตำหนิติเตียนว่าทั้งแก่ทั้งไม่สวยนั่นแหละ เรื่องทั้งหมดที่ผู้พันเล่ามา มันเหมือนนิยายมากกว่าที่จะเป็นเรื่องจริง แต่อาตมาก็ไม่คิดว่าผู้พันจะแต่งนิยายมาให้อาตมาอ่านหรอกนะ เพราะอาตมาไม่ใช่นักอ่าน แล้วก็คงไม่มีเวลาเพราะมีงานที่ต้องทำอีกมากมาย อาตมาคิดว่าที่ภรรยาของผู้พันเขาไม่ร้องไห้นั้น คงเป็นเพราะน้ำตาตกในมากกว่า เอาละเรื่องนี้อาตมาก็ขอตอบสั้นๆว่า ให้ผู้พันเลิกล้มความคิดที่จะแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่เสียเถิดเพราะไม่มีประโยชน์อันใดเลย อาตมาขอร้องนะโปรดอย่าได้ทำลายจิตใจผู้หญิงที่เป็นแม่ของลูก ปกติคนเราเมื่อตั้งความหวังในทางที่ผิดครั้นสมหวังจะสุขสโมสรก็เฉพาะตอนต้นๆ แล้วมันก็จะเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนในภายหลัง เพราะฉะนั้นอาตมาจึงขอแนะนำว่า ยอมผิดหวังเสียดีกว่า ซึ่งแม้จะต้องโศกเศร้าเสียใจอะไรหา ต่อเมื่อทำใจได้เมื่อใดก็จะเกิดความภูมิใจเอิบอิ่มใจว่า ตนมีความประพฤติสุจริตไม่บกพร่องเสียหายใครๆก็ติเตียนไม่ได้ ผู้พันลองนำไปพิจารณาดูส่วนเรื่องการเป็นคุณหญิงนั้น อาตมาได้ตรวจสอบดูกฎแห่งกรรมของคุณโยมทั้งสองแล้วไม่มีใครจะได้เป็นคุณหญิง สุดท้ายนี้อาตมาขอเจริญพรขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบารมีขององค์สมเด็จพระสยามเทวาธิราชจงปกป้องคุ้มครองให้ผู้พันและครอบครัวมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดในทางที่ถูกที่ควรจงสมความปรารถนาทุกประการเทอญขอเจริญพร พระครูเจริญฐิตธรรมโม เขียนเสร็จท่านพระครูก็อ่านทบทวนอีกครั้งเสร็จแล้วจึงพับใส่ซองปิดผนึกอย่างเรียบร้อย ขาข้างที่หักกำลังอักเสบ ท่านเลิกสบงขึ้นดูก็พบว่ามันบวมเป่งทั้งที่นวดด้วยน้ำมันมนทุกวัน การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวจึงเป็นไปด้วยความยากลำบาก หากท่านก็ไม่เคยคิดถดถอย แม้จะอยู่ในภาวะอาพาธเจ็บป่วยก็ไม่เคยหยุดพัก ท่านทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด ข้าราชการก็ยังได้หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์แต่ท่านพระครูเจริญแห่งวัดป่ามะม่วงไม่มีวันหยุดกับใครเขา ทั้งงานที่ทำหรือก็ไม่มีเงินเดือนให้อีกด้วย ฉบับต่อมาเป็นของนางวรวินนินเนตรเขียนมาจากบ้านเลขที่ 76/21 ถนนเพชรเกษมอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม จดหมายลงวันที่1 มีนาคม พ.ศ. 2517 หล่อนเขียนเล่ามาว่า วันนี้ดิฉันกับสามีได้พาเพื่อนชาวอเมริกันไปดูการเข้าทรงที่บางแค ดูแล้วต่างก็รู้สึกสลดหดหู่ไปตามๆกัน ดิฉันจะเล่าให้ท่านพระครูฟังนะเจ้าคะ คณะของเราไปถึงสถานที่ที่ใช้ทำพิธีซึ่งเขาเรียกกันว่าพระตำหนักเมื่อเวลาประมาณ 7 นาฬิกา พระตำหนักสร้างด้วยหินอ่อนทั้งหลัง คงราคาหลายล้าน อยู่ในเนื้อที่ประมาณ10 ไร่ หน้าพระตำหนักมีรูปหล่อของหลวงพ่อทวดตั้งตระหง่านอยู่กลางสนาม ผู้ไปร่วมงานมีทั้งพระและคฤหัสถ์ เวลา 7:30 น.พระสงฆ์9 รูปเจริญพระพุทธมนต์ พระที่มาเจริญพระพุทธมนต์นี้ส่วนใหญ่เป็นพระราชาคณะ มีสมเด็จอยู่องค์หนึ่ง นอกนั้นก็เป็นท่านเจ้าคุณ หลวงพ่อที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดสิงห์บุรีก็ไปร่วมงานด้วย หลังจากพระเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็มีการถวายภัตตาหารและเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์9 รูปนั้น เสร็จแล้วท่านก็พากันกลับ ไม่ได้อยู่ดูเขาเข้าทรงและท่านก็คงไม่ทราบว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ดิฉันคิดว่าคนทรงเขาเข้าใจนิมนต์พระระดับสูงมาเพื่อจะเป็นเครื่องยืนยันว่า สิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา เป็นการหลอกลวงสงฆ์อย่างแนบเนียนที่สุด หลอกลวงสงฆ์มาเพื่อจะให้หลอกลวงชาวบ้านอีกต่อหนึ่ง เสร็จพิธีสงฆ์แล้วก็เป็นพิธีเข้าทรง ที่ดิฉันสะท้อนสะเทือนใจมากก็คือ คนทรงเป็นพระภิกษุ ดิฉันรู้สึกอับอายแทนชาวไทยพุทธทั้งประเทศ ที่ยังมีชาวพุทธบางคนโง่เขลางมงายไร้เหตุผลทั้งที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาแห่งปัญญา นอกจากคนทรงจะเป็นพระภิกษุแล้วก็ยังมีพระภิกษุอยู่ร่วมงานอีกกว่า200 รูป ซึ่งท่านเหล่านี้อาจจะไม่ได้ศึกษาพระวินัยเพราะคงไม่ได้ตั้งใจบวช สามีของดิฉันต้องอธิบายให้เพื่อนชาวอเมริกันฟังว่า คนพวกนี้เป็นพระเทียมไม่ใช่พระแท้ ที่ต้องอธิบายเพราะเขานับถือพระพุทธศาสนา และได้ศึกษาพระวินัยมาอย่างดี ทั้งเคยบวชมาแล้วด้วยเขาจึงวิพากษ์วิจารณ์พระเหล่านี้ว่า กระทำผิดพระพุทธบัญญัติ ดิฉันจะเล่าเรื่องคนทรงต่อนะเจ้าคะ เขาโกนศีรษะห่มผ้าเหลืองแต่งตัวเลียนแบบพระทั้งยังประกาศตัวว่าเป็นพระอีกด้วย เขาอ้างว่าหลวงพ่อทวดมาเข้าฝันขอร้องให้เขาเป็นร่างทรงของท่านเพื่อสร้างบารมี เมื่อจะเริ่มเข้าทรงเขาจุดธูปมัดใหญ่ทั้งมัดเสียบไว้ในกระถางข้างหน้า แล้วจึงจุดเทียนมัดใหญ่เช่นกัน นำมัดเทียนตั้งไว้บนศีรษะ ให้น้ำตาเทียนไหลย้อยมาอาบใบหน้า จากนั้นก็นั่งขัดสมาธิประนมมือหลับตาร่ายคาถาด้วยเสียงอันดัง ภาษาที่ใช้จะว่าบาลีก็ไม่ใช่ไทยก็ไม่เชิง เพราะปะปนกันไปหมดจนฟังไม่ออกแต่ที่พอจะจับได้คำหนึ่งคือคำว่าเทวา เพราะพูดซ้ำๆหลายครั้งขณะที่ร่ายคาถาก็นั่งขยุกขยิกท่าทางลุกหลิกไม่มีการสำรวมเลย ร่ายคาถาจบลูกศิษย์ก็จะนำจานหมากที่ผสมไว้เรียบร้อยแล้วมาประเคน เขาก็ใช้มือหยิบใส่ปากทำท่าเคี้ยวเคี้ยวปล่อยน้ำหมากไหลย้อยลงมาเปรอะคาง เพื่อนชาวอเมริกันบอกว่าน่าเกลียดมาก เหมือนแดกคูล่ากำลังกินเลือดเพราะน้ำหมากมีสีแดงเหมือนเลือดจริงๆ จากนั้นพวกลูกศิษย์ก็ช่วยกันยกขันบรรจุน้ำมาให้ทำน้ำมนต์เป็นขันทองเหลืองขนาดมหึมาบรรจุได้30 ลิตร เขาหยิบมัดเทียนจากบนศีรษะลงมาจ่อที่ปากขันให้น้ำตาเทียนหยดลงน้ำ ลูกศิษย์ส่งถาดบรรจุพวงมาลัยดอกมะลิมาให้ เขายกถาดขึ้นสูงระดับศีรษะ หลับตาทำปากขมุบขมิบทำทีว่าเสกแล้วเทพวงมาลัยลงในขันน้ำมนต์ จากนั้นทั้งพระเทียมและคฤหัสถ์ก็จะเรียงแถวกันเข้ามารับน้ำมนต์ แถวพระเข้ามาก่อนเขาก็ใช้พวงมาลัยที่ลอยอยู่ในขันน้ำมนต์ตบที่ศีรษะพระ ซึ่งเข้าไปก้มศีรษะประนมมือรับอย่างนอบน้อม หมดจากแถวพระเทียมซึ่งมีประมาณ200รูปก็เป็นแถวของคฤหัสถ์ซึ่งมีนายทหารยศนายพลเดินนำหน้าที่ดิฉันทราบเพราะเขาแต่งเครื่องแบบมาแล้วดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นนายพลจริงหรือนายพลปลอม หากเป็นตัวจริงก็น่าสงสารมากที่เขาตกเป็นเครื่องมือหากินของคนพวกนั้น ท่านพระครูเจ้าคะดิฉันสลดใจเหลือเกิน ชาวพุทธเราอับจนปัญญาและไร้ที่พึ่งพิงเสียแล้วหรือ จึงได้ฝากชีวิตไว้กับการเซ่นเจ้าเข้าทรงเช่นนี้พระพุทธศาสนาใกล้จะถึงจุดจบเสียแล้วหรือจึงถูกคนใจบาปหยาบช้านำมาใช้เป็นเครื่องมือกอบโกยเงินเข้ากระเป๋า เพื่อนชาวอเมริกันที่ดิฉันพามาดู ได้แสดงความห่วงใยว่าหากคนศาสนาอื่นเข้ามาพบเข้าก็จะเป็นจุดให้เขาโจมตีได้ ท่านพระครูคิดว่าจะแก้ไขอย่างไรดีเจ้าคะ สามีของดิฉันบอกว่าอยากจะไปร้องเรียนต่อมหาเถรสมาคมหรือไม่ก็กรมการศาสนาให้เขาสอดส่องดูแลบ้าง เพราะมันเป็นภัยร้ายแรงต่อพระศาสนาของเราเป็นการเปิดช่องให้คอมมิวนิสต์และศาสนาอื่นก็โจมตีเอาได้ ท่านพระครูกรุณาตอบปัญหาของดิฉันด้วยนะเจ้าคะ สิ่งที่ดิฉันอยากทราบมีสองประการคือ 1. ท่านพระครูเชื่อหรือเปล่าเจ้าคะว่าหลวงพ่อทวดท่านมาเข้าทรงจริงๆ 2. หากคนทรงและพระที่มารับน้ำมนต์เป็นพระแท้จะถือว่าเป็นการผิดวินัยตามพุทธบัญญัติหรือไม่ ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเจ้าค่ะ นมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูงวรวินนินเนตร จดหมายทุกฉบับที่ท่านพระครูได้รับไม่มีฉบับใดที่ไม่ทำให้ท่านไม่เครียด พูดให้ฟังง่ายเข้าก็คือทุกฉบับล้วนแล้วแต่ทำให้ท่านเครียด แต่ความรู้สึกเช่นนี้ก็เกิดขึ้นไม่นานเพราะเมื่อท่านกำหนดเครียดหนอเครียดหนอ มันก็หายไป แต่ฉบับของนางวรวินนินเนตรนี่สิ ท่านต้องกำหนดทั้งเครียดหนอและสลดใจหนอควบคู่กัน กระนั้นเจ้าความรู้สึกสองอย่างนี้มันก็ยังไม่ยอมเลือนหายไป ท่านจึงต้องลุกขึ้นเดินจงกรมให้ความเจ็บปวดในแต่ละย่างก้าวนั้นมาช่วยฆ่าความเครียดและความสลดรันทดใจ ว้ายหลวงลุงทำไมลุกขึ้นเดินตายแล้วตายแล้วประเดี๋ยวขาก็ไม่หายหรอก นายขุนทองส่งเสียงวีดว้ายเมื่อขึ้นมาเห็นกับตาว่าหลวงลุงกำลังเดินจงกรมอยู่ ข้าเดินมาตั้งร่วมชั่วโมงแล้วเอ็งเพิ่งจะมาโวยวาย มีธุระอะไรกับข้าอีกล่ะ ท่านหยุดเดินพลางถาม หลวงลุงนั่งก่อนดีกว่าฮะนั่งนะคนดีคนดีของขุนทอง หลานชายพูดเหมือนกับว่าหลวงลุงเป็นเด็ก3 ขวบ นี่นี่เจ้าขุนทองมันจะมากไปมันจะมากไปข้าไม่ใช่เด็กอมมือนะเอ็งอย่ามาพูดกับข้าอย่างนั้น ท่านเอ็ดหลานชาย ไม่พูดก็ได้แต่หลวงลุงนั่งก่อนสินะฮะหนูขอร้อง นั่งก็นั่งเอาละมีอะไรก็ว่าไป ท่านหายเครียดหายสลดหดหู่แต่ก็มีอันต้องกำหนดปวดหนอ ปวดหนอแทนเพราะรู้สึกปวดระบมไปทั้งร่างโดยเฉพาะที่ขาข้างขวา ผัวนางเตยมันมาตามฮะ หนุ่มวัย21รายงาน เอ็งรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นผัวแม่หนูคนนั้นเขาบอกเอ็งหรือ เปล่าบอกค่ะแต่หลวงลุงเคยบอกไว้ว่า วันที่5 มีนาผัวนางเตยจะมารับไปแต่งงานหนูเลยเดาเอาก็เข้ามาถามหานางเตยนี่ฮะ งั้นก็บอกเขาให้ขึ้นมาหาข้าก็แล้วกัน ฮ่า ชายหนุ่มรับคำแล้วจึงลงไป สักพักหนึ่งชายหนุ่มอีกคนก็ขึ้นมาแม้หน้าตาจะเศร้าสร้อยหากก็ดูหล่อเหลาชวนมอง มิน่าแม่หนูคนนั้นถึงได้เผลอใจเผลอกาย ท่านเจ้าของกุฏิลงความเห็นในใจ ชายหนุ่มกราบท่านพระครู3 ครั้งแล้วแนะนำตัวเอง ผมชื่อสุเมธมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ท่านพระครูนิ่งไม่พูดไม่ถามเพราะต้องการจะดัดนิสัยลูกผู้ชายที่ประพฤติตัวไม่สมกับเป็นลูกผู้ชาย ผมมาตามหาภรรยาครับได้ข่าวว่ามาบวชชีอยู่ที่วัดนี้ เขาพูดอีกหากท่านพระครูก็เฉยอีก มีผู้หญิงชื่อเตยมาบวชที่วัดนี้หรือเปล่าครับ เมื่อท่านเจ้าของกุฏิเฉยอีกชายหนุ่มก็หมดความอดทนเขาพูดด้วยเสียงเยาะเย้ยประชดประชันว่า ผมไม่นึกเลยว่าจะมาเจอเอาพระใบ้ เจ้ากระเทยนั่นก็ไม่ยักบอกว่าสมภารวัดนี้เป็นใบ้ ได้ผลเพราะท่านพระครูพูดขึ้นว่า อาตมาไม่ได้เป็นใบ้หรอกคุณแต่อาตมาต้องการทดสอบคนที่มาวัดนี้ ทดสอบความอดทนไงล่ะ คนที่มาวัดนี้จะต้องอดทน อดได้ทนได้รอได้ คุณอยากพบภรรยาไม่ใช่หรือ ครับ คราวนี้เขาพูดเสียงอ่อนลงแม้ใจจะยังรู้สึกโกรธขึ้น ถ้างั้นก็นั่งรอประเดี๋ยว เดี๋ยวอาตมาจะคุยด้วย ขอตอบจดหมายฉบับนี้ให้เสร็จก่อน แล้วท่านก็ก้มหน้าก้มตาตอบจดหมายที่เป็นสาเหตุแห่งความเครียดของท่าน เจริญพรคุณโยมที่นับถือ อาตมาได้อ่านจดหมายของคุณโยมแล้วรู้สึกสลดหดหู่ไม่แพ้คุณโยมเช่นกัน นึกไม่ถึงว่าเรื่องที่เล่ามานั้นจะเกิดขึ้นได้ ในเรื่องนี้อาตมาเห็นว่าถ้าคนทรงเขาเป็นคฤหัสถ์และไม่มีพระสงฆ์ไปรับน้ำมนต์ อาตมาจะไม่นึกตำหนิเลย เพราะมันเป็นวิธีการหากินของพวกเขาที่จะหลอกคนโง่เขลาเบาปัญญา คุณโยมอย่าไปคิดว่าคนที่เป็นชาวพุทธนั้นจะเป็นผู้มีปัญญาไปเสียหมดทุกคน พระพุทธเจ้าทรงแบ่งคนไว้สี่ระดับเปรียบเทียบกับบัวสี่เหล่าคุณโยมคงพอจะจำได้ อุคติตันยูวิปจิตันยูเนยยะและปัทปรมะ ฉะนั้นจะให้ฉลาดหลักแหลมเหมือนกันหมดย่อมเป็นไปไม่ได้ หากจะถามความเห็นของอาตมาว่าเชื่อหรือไม่ว่าผู้ที่มาเข้าทรงนั้นเป็นหลวงพ่อทวด อาตมาก็ขอตอบว่าไม่เชื่อเพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่ท่านจะต้องทำเช่นนั้น และที่ชอบอ้างกันว่าเทพมักจะลงมาสร้างบารมีในเมืองมนุษย์นั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ อีกประการหนึ่งที่พึ่งของชาวพุทธก็ไม่ใช่เทพยดาหรือเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ไหนแต่คือพระรัตนตรัย คุณโยมคงจะจำบทสวดมนต์ได้ บทสวดที่ว่า นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา คุณโยมเห็นแล้วใช่ไหมพระพุทธองค์ไม่ทรงสอนให้ยึดสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งนอกจากพระรัตนตรัยเท่านั้น แต่ชาวพุทธทุกวันนี้เขาไปยึดอะไรกันก็ไม่รู้เลอะเลือนล่ามป้ามกันไปหมดจนหาข้อยุติไม่ได้ คุณโยมไม่ต้องไปกลัวว่าคอมมิวนิสต์หรือศาสนาอื่นเขาจะมาทำลายพระพุทธศาสนาของเราหรอกไม่ต้องกลัวผู้ที่จะทำลายก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานี่แหละ พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่า ศาสนาจะตั้งอยู่ได้นานก็เพราะพุทธบริษัทสี่และจะเสื่อมไปก็เพราะพุทธบริษัทสี่อีกเช่นกัน ก็ยังดีที่ในปัจจุบันนี้ไม่มีภิกษุณีแล้วผู้ที่จะทำลายจึงเหลืออยู่เพียงสามคือภิกษุอุบาสกอุบาสิกา อาตมาเองพยายามอุทิศเวลาเพื่อพระศาสนาอุทิศทั้งเวลาและชีวิต จะพยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดจนกว่าวาระสุดท้ายของชีวิตจะมาถึง อาตมาทำได้เพียงเท่านี้ ในที่สุดนี้อาตมาขอสรุปสั้นๆว่า เมื่อมีหลวงพ่อทวดก็ต้องมีหลวงพ่อเทียบหลวงพ่อเทียม มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปเสียแล้วสำหรับสมัยนี้ คนที่มีปัญญาเขาก็จะรู้เองว่านี่เป็นหลวงพ่อเทียมไม่ใช่หลวงพ่อทวด ส่วนคนเขลาเบาปัญญาถึงคุณโยมจะไปบอกเขาว่าเป็นหลวงพ่อเทียมเขาก็ยังเชื่อว่าเป็นหลวงพ่อทวดอยู่นั่นเอง ก็ต้องปล่อยไปตามกรรมของเขา ขอให้คุณโยมวางใจเป็นอุเบกขาเถิด ขอเจริญพร